รวม 30 ดาราหญิง หน้าหมวย ทั้งสวยทั้งน่ารัก โดนใจหนุ่มๆไปเต็มๆ ในวันนี้แอดจะพาทุกคนไปดู 30 อันดับนักแสดงหญิงที่หน้าหมวย แต่ละคนดูดีมีเอกลักษณ์ในแบบฉบับอาหมวย แล้วความสวยยังไม่แพ้ใคร จะมีใครบ้างไปรับชมกันเลยจ้า อันดับ1 เต้ยจรินพร นางเอกสุดฮอต สาวสวยหน้าหมวย ตัวเล็ก มองยังไงก็ไม่เบื่อจริงๆสำหรับสาวคนนี้ อันดับ 2 เอสเธอร์ สุปีรีลา นางเอกสาวสวยหน้าหมวยอินเตอร์ ไอดอลของใครหลายๆคน หน้าหมวยสวยแบบนี้ก็ถูกใจแฟนๆไปเลยจ้า อันดับ 3 ออม สุชา ทั้งหมวยทั้งน่ารัก แถมยังหน้าเด็กอีกด้วย มองยังไงก็ไม่เบื่อ สวยขึ้นเรื่อยๆจริงๆ อันดับ 4 ตาเหนิง กัญญาวี เป็นอีกหนึ่งนักแสดงวัยรุ่น ลุคหมวยอินเตอร์ ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้ดูสวยขึ้นทุกวันจนได้ฉายาสวยกินคนมาครองเชียวแหละ อันดับ 5 เนเน่ พรณพันธ์ สาวหมวยแดนมังกร เป็นสาวสวยอีกหนึ่งคนที่มีหน้าตาสวยและมีความน่ารัก แถมเก่งครบเครื่องเลยจริงๆ สมแล้วที่ฮอตทั้งไทยและจีน อันดับ 6 ไมค์ และพัสลัน สาวหมวยหน้าใสที่เริ่มจากการเป็นเน็ตไอดอล จนก้าวมาเป็นนักแสดงสุดฮอตที่มีผลงานให้เราได้รับชมมากมายไม่ขาดสาย อันดับ 7 ไมค์ นภัสสิ สาวสวยหน้าหมวยจากเน็ตไอดอลที่หลายคนรู้จักในชื่อไมค์ อุทัยทิพย์ที่ทุกวันนี้สวยหมวยแซ่บแบบพริกล้านเม็ดเลยค่ะ อันดับ 8 ได ไดอาน่า ยืนหนึ่งต้นตำรับสาวหมวยอินเตอร์ เป็นทั้งพิธีกรและเรื่องภาษาก็พูดได้ทั้งไทย จีน อังกฤษ สมกับเป็นหมวยอินเตอร์ต้นตำรับจริงๆ อันดับ 9 แพรวา นิชาพัฒน์ สาวหน้าหมวยอีกหนึ่งคนที่หลายคนคงรู้จัก ยิ่งโตก็ยิ่งสวยแซ่บเซ็กซี่ขึ้นทุกวันจริงๆ อันดับ 10 แก้ว จริญญา นักร้องและนักแสดงสาวหน้าหมวยอีกหนึ่งคนที่ดูดีมีสไตล์ ใส่อะไรก็ดูดีไปหมดจริงๆค่ะ อันดับ 11 ปันปัน สุทัศตา สาวหมวยสุดสวยคนนี้คงไม่มีใครไม่รู้จัก ทั้งหมวย ทั้งสวย และความขาวแบบออร่า หนุ่มๆเห็นถึงกับละลายไปเลยทีเดียว อันดับ 12 ซอ จียอน นักแสดงสาวหน้าหมวยซึ่งเป็นคนเกาหลีแท้ที่มาพร้อมความสามารถหลากหลาย และเป็นหวานใจของหนุ่มฮั่นนั่นเองค่ะ อันดับ 13 ก้อย อรัญชพร สาวหมวยคนนี้ไม่ได้เพียงแค่สวยเพียงอย่างเดียว ทั้งการแสดงทุกบทบาท การเป็นยูทูบเบอร์ รวมถึงการเขียนบทซีรีส์ เธอคนนี้ทำมาหมดแล้ว เรียกได้ว่าสวยหมวยครบเครื่องจริงๆค่ะ อันดับ 14 จุนเน่ เพลินพิชยา อาหมวยเล็กอีกคน นักร้องสาวเกิร์ลกรุ๊ปวง BNK48 ที่ได้ผันตัวเองมาสู่การเล่นละครซีรีส์ ก็เรียกได้ว่าได้รับคำชมจากแฟนๆ มากมายเลยทีเดียว อันดับ 15 จริงๆ วริศรา นางแบบสาวหน้าหมวย สวยเก๋ ที่ฮอตไม่แพ้คนไหนๆ เพราะเธอนั้นเป็นนางแบบหน้าหมวยที่ได้โกอินเตอร์ดังไกลถึงเกาหลีมาแล้ว อันดับ 16 ยิปซี คิรติ สาวหมวยคนนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักเธอ เพราะเธอโลดแล่นในวงการบันเทิง มีผลงานให้เราได้รับชมอยู่เสมอ แถมหุ่นเป๊ะปังไอดอลของสาวๆสาย healthy อีกด้วย อันดับ 17 ยิปโซ อริกันตา สาวหมวยคนน้องของยิปซี ที่แพ็คคู่ความสวยหมวยแซ่บบวกกับความน่ารักของยิปโซ สามารถติดตามความสวยความหมวยน่ารักทั้งคู่ได้ในรายการยิบย่อยได้อีกด้วย อันดับ 18 คริส หอวัง สาวหมวยสวยแซ่บ เรื่องความหมวยและเซ็กซี่ต้องยกให้เธอคนนี้จริงๆค่ะ อันดับ 19 พลอย หอวัง สาวหมวยอีกหนึ่งคนที่มีความสวยไม่แพ้คนพี่ ถือว่าเป็นคู่พี่น้องสาวหมวยที่ฮอตกันทั้งคู่เลยก็ว่าได้ อันดับ 20 อิงค์ วรันธร สาวหมวยเสียงใส แต่ตาโตแถมมีแก้มตัวเล็กๆ น่ารักแบบนี้สเปคของหนุ่มๆหลายๆคนเลยนะ อันดับ 21 ดิว อริสรา สาวสวยเซ็กซี่ ลุคหมวยหน้าเฉี่ยว เป็นคุณแม่เต็มตัวแล้ว แต่ก็ยังแซ่บ เพราะความสวยเป๊ะแบบพริก10เม็ดก็เอาไม่อยู่แล้วจ้า อันดับ 22 เม พิชญ์นาฏ นักแสดงสาวหน้าหมวย แถมมีความขาวแบบออร่า ที่ใครเห็นก็ต้องร้องว้าว อันดับ 23 ออกแบบชุติมนต์ นักแสดงและนางแบบสาวหน้าเก๋ สาวหมวยอินเตอร์อีกหนึ่งคน ที่โกอินเตอร์ดังไกลถึงต่างประเทศ สุดยอดจริงๆ เธอคนนี้ อันดับ 24 เชียร์ ฑิฆัมพร นางเอกสาวหน้าหมวยที่มีผลงานมากมายที่เป็นที่รู้จัก และเป็นสาวหมวยอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถล้นหลาม อันดับ 25 เจนิส เจนิสตา สาวหมวยหน้าใส ดีกรีเป็นถึงดาวตั้งแต่สมัยเรียน มีผลงานมากมาย ทั้งโฆษณา ละคร ซีรีส์ และนางแบบ และเธอนั้นโด่งดังจากเรื่องเมีย 2018 อีกด้วย อันดับ 26 หลินมนชนก สาวสวยหน้าหมวยที่เป็นกระแสจากเพลงทาทองซาวของยังโอม ที่เธอได้แสดง MV ที่ตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอ อีกชื่อก็คืออีกี้นั่นเอง อันดับ 27 เชอรีน ณัฐจารี สาวหน้าหมวย เธอมีชื่อเสียงจากการประกวดรายการ The Star และเป็นที่รู้จักกันในนามน้องสาวของนิชคุณนั่นเองค่ะ อันดับ 28 ฝน สนันทชัตร นักแสดงสาวหน้าหมวย ที่ต้องยอมรับเลยว่าทั้งสวยทั้งเก่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงหรือฝีมือการแข่งรถในสนาม ก็เก่งทุกด้านจริงๆสำหรับเธอคนนี้ อันดับ 29 ตู ต้นตะวัน ได้แจ้งเกิดอย่างเป็นทางการในซีรีส์รีเมคชื่อดังอย่าง F4 Thailand หัวใจรักสี่ดวงดาว ต้องบอกเลยว่าเธอเป็นสาวหมวยที่น่ารักมาก มองมุมไหนก็คือต้องหลง อันดับ 30 พลอยมน มนสพร สาวหมวยหน้าเก๋ที่มีสไตล์แฟชั่น art art เป็นอีกจุดที่โดดเด่นมากๆของเธอ ทำให้ใครหลายๆคนชื่นชอบเธอในจุดนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับรวม 30 อันดับดาราหญิงที่หน้าหมวย เอามาให้ชมกันแบบจุกๆ มีใครชื่นชอบคนไหนบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ